เข้าแถว
ลงกว่านี้
มานี่
แก่กว่านี้
ตายพอดี
ไปบอกแม่ไม่เฮ็ดไป
มานี่ นักเรียนทั้งหมดแถวตรงมาเข้าแถวครูจะพาเล่นเกม
เล่นเกมเล่นเกม
นักเรียนอุ๋งอิ๋งก็มาด้วย
ทั้งหมดแถวตรง พูดเอาแต่คำลงท้าย
โอเค
สมมติครูพูดว่า
ป้า
เออนี่ถูกต้อง
ต้อง
หมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แพง
หมอลำดีดี กระเทยก็ไม่มี
มี
โอ้ยกระเทยก็ไม่มี
มี
มีก็ไม่มา
มา
มีก็ไม่มา
มา
ตลกเล่นเสร็จวันนี้
นี่
ถ้าตัวเจ้าหรือไม่
เฮ้ยกูเอา
เอาเหรอรอบ
ไม่ตกครับลูกไข่
เออแมนต่อคำลูกไข่เอาไหม
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมูเปิดกุ้งหูอุ่งตุ้งตุ้ง
ไม่ผ่านเอาไหม
เอาใหม่
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง พูดเร็วๆทีละคน
เอาทีละคนทีละคน
ทีละคนนะ
ไม่นี่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
แม่ต้องเบอร์หนึ่ง
อันหนึ่งสองสาม
เบอร์หนึ่งจะไหนอ่ะไปอยู่ทั้งบุญแบบกูที่บาท
เบอร์หนึ่งบาท เออทั้งนี่เบอร์หนึ่งก่อน
เออเอาเอา
เออเอาทั้งนี่ถูกต้องแล้ว หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมูหมึกกุ้งหูอุ่งตุ้ง
เอาไหมเอาอันใหม่ก็ได้อ่ะหนึ่งสองสามเอาหนึ่งสองสามตั้งใจเลยสินักเรียน
หมูหมึกกุ้ง
แล้วจะถูกหักคะแนนอ้าวไม่เอาหมูหมึกกุ้งแล้วเอาเอาหางหมีแล้วมาแหย่หูหมูเอาหางหมูแล้วมาแหย่หูหมี หูหมีหูหมูดูให้ดีหูหมีหูหมู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
มึงเอาอีกรอบสิ
มึงถามไผ่
ถามคนนี้
น้องนะเขาลูกลูกเนี่ยเขาว่านั่นมึงลองถามพุ่นบักพุ่น
ไม่ใช่
ฮะ
ถือเป็นนักเรียนหมดเอาเป็นนักเรียนเอาหางหมีแล้วไปแหย่หูหมูเอาหางหมูแล้วไปแหย่หูหมีหูหมีหูหมู
ว่าเวอร์กูเป็นห่วงมึง คำถามกูเป็นห่วงมึงกูว่า
ไม่ใช่
กูว่ามึงถามบักเอ็ดดี้ดีกว่าขันคำถามนี่
ทดสอบความว่องไวของสมอง
เออ
ครับ
มึงมึงบางนี่สมองหลายนี่หมอนี่สมองหลายนี่
ที่วางสัตว์
วาย
เอาหลายอีหลีสมองมันหลายอีหลี
เอาเงินสมองไหลอีหลี
น้ำเศร้าออกหอดตาบน
สมองดังแปะเลย เอาหางหมีแล้วไปแหย่หูหมูเอาหางหมูแล้วไปแหย่หูหมีหูหมีหูหมูดูให้ดีหูหมีหูหมูอันนี้
เอาไปเอา
เอาหีหมี
หางหมี
เอาหางหมีกูใส่หีหมู
หูหมูหูหมู
เอาหางหมูกูใส่หีหมี หมูหูหมีเอาหีหมี
สมองมันก็มีแต่
ทีนี้มาพร้อมกันหนึ่งสองสาม เอาหางหมีแล้วไปแหย่หูหมูเอาหางหมูแล้วไปแหย่หูหมีหูหมีหูหมูดูให้ดีหูหมีหูหมูอ่ะ เก่งมากเอาขอตัวแทน
ผู้ใดเก่งมีแต่มึงผู้เดียวแม่
เนาะ
เอาไหม
เออ
เอาคำอื่น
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 เอา
เอาคำ
ไม่ได้
เอาคำที่มันสุภาพหน่อย
มันมันมันกับสุภาพนี่แหละมันบ่มีหม่องไหนหีดังๆเลย
แม่ บ่มีกันไหนกูว่าตึงเป็นอยู่เมื่อกี้อะ
เอาว่าไปเองเนาะ เอาให้ครูหลอดพาว่า
ว่าอะไร
เอา
อุ้ยคุณหลอดไม่ไม่จังไรทางนี้
แม่เอาคำที่มันแบบดีๆไหม
ใช่
คำไหนครู
อย่าบอก
พูดอย่าง
ผู้ใดเป็นคู่กันแท้เดี๋ยวนี้กูงงเนี่ย
เอานี่เด็กครูครูหมอนอิงนี่เด็ก
เออ
ภาษาไทยวันละคำมึงดู
คำว่า
วันละค
อืม
มือละ
ำคำเดียวอ่ะ
เอาละเล่นกับเขา
อ่าร้องเพลงร้องเพลงที่มีคำขึ้นต้นด้วยเออคำลงท้ายด้วยสระอา
อ่า
เอาหนึ่งสองสาม
มามามาเอาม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 า
ลามาลีลา
อยู่บนอะไรก็ได้ขอให้ลงใจ
สระอา อ่าหนึ่งสองสาม
อีอี
กระอากระอา
มันจะแรงไหม
สระอา
เออ
ไปปึ๊บภาษาไทย
เอาจะเป็นลูกปืน
เอาให้ให้ท่านพี่ก่อนได้ไหมข้ามไปก่อน
หนึ่งสองสามละ
สละอะไรนะสละ
ลามาลีลา
ขึ้นต้นละอะไรก็ได้แต่ไม่อ่อนเราเป็นมาลีลา
ขึ้นต้นลาอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้ลงสระอา
ตายแล้วกูคิดอะไรไม่ทันเลย
กลัวเศร้าเหรียญซะบอกอะไรจะค้นดอก
ออกพยามอด
อ่า
ขึ้นต้นลาอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องลงสระอา
มันนัดมึงไหมว่ามันบ่ได้นัดกูนี่แหละกู
เอาลองเพลงดีกว่าลองเพลงดีกว่าลองเพลงดีกว่า
เอาไปให้หอนหลาอยู่
เอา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 
ขึ้นต้นลาอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องลงสระอา
ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้า ขอของเราขอควายเข้านา
โอ๊ยสวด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 ให้ลูกไปแน่
มึง
ถ้ากูรู้ว่ากินง่ายขนาดนี้กูว่าตั้งนานแล้ว
มอดขันกล้วยตัวนั้นบ่มาลูกสาวไปตายเลย
ตายเลย
ดีที่กว่า
แน่
โอ้กล้วยมาแล้ว
รับได้อยู่บน
เอาร้องเพลงดีกว่านะครับพี่น้องจะสนุกเนาะนะครับ
ขอบพระคุณหลวงปู่ทวด
เพลงช้าๆ
พี่ชายด้วยนะครับ
เพลงหนึ่งเนาะ
อ๋อแล้วมันในเช้าเห็นอยู่เด่นอีกวะ
เอาอีกบ่
เอาอีก
เดี๋ยวจะเอา
อันพอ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 
อะไร
เออเหรียญน้ำข่อยเนี่ย
ไม่มันจะขายเสื้อบอกขายเสื้อหน่อยไหม
เออ อันเสือสาวหน่อยเป็นแพงทางนี้นะครับพี่น้องเด้อ
อย่าลืมตัวนะอาจารย์อย่าลืมตัวนะครับ
เออตัวละสามร้อยซื้อๆเนี่ยแหละเออ
เอาวันนี้ลดแล้วใช่ไหม
ลดแล้ววันนี้ลดลดแล้วลดอีกนะครับก็เสื้อ
อ่า
เสื้อ เสื้อสาวน้อย
โอ้ยมันอร่อยมันคือกว่าหันแน่เหรอ
เอาเว่าวเบิ้งดูท่านพี่
โอ้ยใส่แล้วสวยใส่แล้วเท่ใส่แล้วเก๋ใส่สบายสบายเสื้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงราคาเพียงสามร้อยบาทสามร้อยบาทใส่แล้วเก๋ใส่แล้วเท่แฟร์สไตล์
อือ มาแล้ว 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 มาแล้วบอกแตงโมลูกหวานหวาน
สวยๆตรงนี้ครับ
อ่ะไปอาจารย์วันเรา อย่าลืมตัว มาฟังเพลงเก่าๆนะครับส่วนหน้าเวทีกับสบู่สมุนไพรอ่อนขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนมาวันนี้มาแค่ห้าสิบชุดนะครับ
กระสือตัวนั้น ลุกๆเขาเศร้าเรียนแล้ว
เอาเศร้าเล่นตลกแล้ววะจ๊ะ
เศร้าแล้วเล่นไปมันก็ว่าตลก
เออ คือเศร้าเร็วแถบบอก
แจกฟรีนะจ๊ะกับสบู่สมุนไพรอ่อนไปเจ๊แจก
เอ้าแจกฟรีลุกขึ้นมาเลยมีจำนวนจำกัดนะครับ
อุ้ยมักมักเลยของ
อาจารย์ครับพร้อมครับ เจ้าลืมบ้านนาหรือแม่ชบากลางไพล หลงแสงสีวิไล อยู่ที่ในบางกอก หรือลืมวัวควายเคยไถนาบ้านโนกไอ้ผุยนั้นไม่เคยหลอกไม่ลืมจอกลืมแน่ จากดินเป็นดาวสกลาวพราวอยู่บนฟ้า ได้นุ่งผ้าห่มแพร เจ้าลืมหรือไร